สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชมเราจะนำอีกสูตรหนึ่งเนาะก็มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน สำหรับสูตรนี้จะเป็นสูตรเด่นล่างเนาะเด่นล่างแล้วก็จะใช้ เลขทั้งหมดสามตัวเนาะก็ สถิติทั้งหมดใน ในสูตรนี้ก็ ทั้งหมดเจ็ดงวดก็มีหลุดหนึ่งงวดที่หลุดในงวดนี้เนาะที่ ให้ไปศูนย์ หนึ่ง สองแต่ออกที่แปด ห้า แล้วก็งวดล่าสุดท่านผู้ชมที่จะเป็น งวดที่แปดเนาะให้สาม สี่ ห้าผลรางวัลเราออกที่ สี่ สามล่างแล้วก็เข้าไปที่เลขสามแล้วก็เลขสี่ตรงนี้ สองตัว ก็ถ้ารวมแล้วในสูตรนี้ท่านผู้ชมแปดงวดหลุดไปหนึ่งงวดก็ถือว่า เยอะมากเนาะ อ่าสำหรับในสูตร แล้วก็วิธีทำท่านผู้ชมก่อนที่จะไปดูเดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องสักนิดหนึ่งเนาะ ว่า อ่าคำเตือน ตัวเลขที่ได้เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ สำหรับคำเตือนของเราก็เน้นย้ำเนาะว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแล้วก็ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด อ่าสำหรับสูตรนี้ท่านผู้ชม อ่าวิธีทำเป็นวิธีทำที่ อ่า คิดง่ายๆแล้วก็เข้าจริงเนาะในอ่าสองตัวล่าง แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่งวดออกสองศูนย์สองเนาะ สองศูนย์สอง ตำแหน่งที่จะใช้คือตำแหน่งหลักหน่วยบนตรงนี้ แล้วก็จะ ยกมา เลยก็จะเป็นเลขสอง บวกไปอีกสองแต้มก็จะเป็นสามแล้วก็สี่ ก็จะได้เลขเด่นในสูตรนี้สอง สาม สี่เนาะก็ ผลรางวัลออกที่ สี่ สี่ล่าง เลขสี่ของเราก็เข้าไปที่หลักสิบแล้วก็ หลักหน่วย ล่าง ต่อมา หลักหน่วยบนคือเลขหกก็ยกหกมาเลยหก เจ็ด แปด ก็จะเป็น สองตัวล่างออกที่หกสาม เลขหกก็เข้าอีก เป็นงวดที่สอง ต่อมาหน่วยบนคือเลขหนึ่งก็ยกมาตรงนี้เลยเป็นหนึ่ง สองสาม ผลรางวัลออกเก้าหนึ่งล่าง เลขหนึ่งก็เข้าที่หลักหน่วย ล่าง ต่อมา เลขศูนย์ คือหลักหน่วยบนก็ศูนย์ หนึ่งสอง งวดนี้หลุด ออกที่แปดห้าล่างเพราะว่าเลขเด่นของเราให้ที่ศูนย์หนึ่งสองเนาะก็ หลุดไปเป็นงวดแรก ต่อมา หน่วยบนคือเลขเจ็ด เจ็ด แปดเก้า ผลรางวัลออกแปดเก้า ล่างก็ เด่นของเราเข้าที่เลขแปดแล้วก็เลขเก้าเข้าไปทั้งสองตัว ต่อมาหลักหน่วยบนคือเลขสี่ก็ยกมาเลยสี่ ห้าหก ผลรางวัลออกที่หกหนึ่งล่าง เด่นของเราก็เข้าที่เลขหก แล้วก็ต่อมา หลักหน่วยบนคือเลขเก้าก็ยกเก้ามาเก้าศูนย์หนึ่ง ผลรางวัลออกที่ศูนย์เก้า เลขศูนย์กับเลขเก้าเข้าสองตัว แล้วก็งวดล่าสุดท่านผู้ชม หลักหน่วยบนคือเลขสาม ก็สาม สี่ห้า ผลรางวัลออกที่สี่สาม ใน เด่นงวดนี้ก็เข้าทั้งเลขสามแล้วก็เลขสี่ล่างเนาะ ต่อมา ท่านผู้ชม ในงวดวันที่หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันว่าจะได้เป็นเลขอะไรเนาะ หลักหน่วยบนคือเลขห้า ก็จะเป็นห้าหก เจ็ด เด่นในงวดมีนาคมทำได้ที่ห้าหกเจ็ด ก็มาลงตรงนี้ไว้ งวดที่เก้า ห้าหกเจ็ด สถิติก็ แปดงวด แปดงวดหลุดหนึ่งงวด เป็นเลขเด่นสามตัวล่าง บางงวดก็เข้าที่สองตัวเนาะจะเป็นเด่น เด่นสามตัวแต่เข้าที่สองตัว ล่าง สำหรับในงวดศูนย์เก้า ก็มาสองตัว สี่สามงวดล่าสุดก็มาที่ สองตัวสำหรับเลขเด่นของเรา ก็มาลุ้นกันต่อใน งวดวันที่หนึ่งมีนาเนาะทำแล้วได้ที่ห้าหกเจ็ด สามารถมาได้ทั้ง หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยล่าง ก็ถ้าจะมา ตำแหน่ง เดี๋ยวจะเขียนตำแหน่งให้ท่านผู้ชมได้ดู อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มาได้ทั้ง หลัก สิบแล้วก็หลักหน่วยล่างเนาะ โอเค สำหรับสูตรนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สำหรับสูตรนี้ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ รับชมแล้วก็เป็นเพียงแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เน้นย้ำอีกเหมือนเดิมเนาะ ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเนาะ จัดทำขึ้นเพื่อให้เป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอ่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะเข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ